รถครอบครัวยอดนิยมสุดฮิตตลอดกาลนะครับ ต้อง Toyota Fortuner เท่านั้น สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้ครับเหมือนเดิมผมพามาชมรถสวยๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถครอบครัวยอดฮิตนะครับตลอดกาลนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น Toyota Fortuner สามพัน โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็น ที อาร์ ดี แท้หมายความว่าพอมันเป็น ที อาร์ ดี แท้ท็อปสุดเนี่ยเขาจะล็อกไว้เลยว่าจะเป็นเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ โฟร์ Wheel คันนี้เป็น โฟร์ Wheel Full Time นะสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี Champ ตัวนี้จะเป็น Full Time จะให้มาเป็น Full Time เลย คันนี้รถปี สิบสองจุดสิบสาม รถมือเดียวป้ายแดงสีขาวมุก รถบอดี้สวยๆ สีเดิมๆ บางๆ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สีเดิมๆ บางๆ ทั้งคันเลยนะคันนี้นะครับ แล้วก็น็อตไม่ขยับ สวยเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกรถมือสองเราต้องดูห้องเครื่องก่อนเนาะ ดูห้องเครื่องดูบอดี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่เรียงให้ชมกันเลยว่าความสวยสำหรับรถคันนี้เป็นไงบ้าง คันนี้รถประวัติศูนย์รถดูแลดีนะครับ มาเราไล่เลยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะสำหรับรถปี สิบสองจุดสิบสาม คันนี้มือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ๆนะครับ เข้าศูนย์ประวัติทุกครั้งเลยนะครับลูกยางรองฝากระโปรงครบๆเลยอ่าแผงความร้อนอยู่ครบนะ คันนี้รถ service ดีมากนะครับ ประวัติศูนย์ครบเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราดูบอดี้กันก่อน เพจเม็ดอาร์คมอกเดิมๆ ครบๆเลยนะครับอ่าไล่เรียงกันไป โอเคนะครับ นี่คันหน้ายางฟองฝากระโปรง หน้าเดิมๆเห็นไหมเลขคันหน้าอยู่ครบเลยนะครับลูกยางรองต่างๆมีครบนะ แต่อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้ว่าเรารับประกันอะไรบ้างนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ หากพบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้เลย แล้วผมก็จะสอนลูกค้าดูรถด้วยนะครับ แต่อันดับแรกเลยเราน็อตไม่ขยับสีบางเดิมใช้เครื่องวัดสีได้เลยนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้แล้วนะครับ ยิ่งเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel นะครับเป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะ ก็ทนเลยนะครับสำหรับตัวนี้เครื่อง หนึ่ง เค ดี ทนทนใช้ยาวๆนะครับ เป็นยอดฮิตอยู่แล้วอ่ะสำหรับตัวนี้ขึ้นเขาอะไรพวกนี้สบายเลยเป็น สามพัน โฟร์ wheel full time มือเดียวป้ายแดงสีขาวมุกเดิมทั้งลำเลยนะครับ ตัวท็อปสำหรับ ที อาร์ ดี มาเดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อน ที อาร์ ดี ก็จะเป็นล้อแม็กลายนี้นะครับยาง Toyo ใหม่สี่เส้น ดอกยางเหลือเพียบนะครับ ยางนี่เป็นตีเป็นยางใหม่ก็ได้นะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับสำหรับ ที อาร์ ดี เนี่ยช่องตรงนี้เขาจะเตี้ยนิดนึงนะ ถ้าเป็น ที อาร์ ดี แท้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสปริง ที อาร์ ดี โรงงานเลย จะเตี้ยกว่าตัว V ปกตินะ อันนี้เป็น ที อาร์ ดี จะเตี้ยอย่างนี้จากโรงงานเลยนะครับ จะสวยนิดนึงจะสปอร์ต ไฟตัดหมอกมีโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้ามีให้ครบนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีเป็นเรื่องปกติสำหรับรถตัวท็อปอยู่แล้ว บันไดข้างเป็นสีดำล้วนนะครับ สติกเกอร์ข้างตรงนี้คือแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ติดเพิ่มนะฮะ มือเปิดโครเมียม แล้วต้องบอกงี้ รถคันนี้สีเดิมเดิมบาง ผมจะให้ดูรอยต่อตรงนี้นะครับ เห็นไหมรอยต่อไม่มี ถ้ารถเก็บสีนะเขาจะติดกระดาษกาวใช่ไหมเป็นรอยต่อคันนี้เดิมๆเลย เนี่ยฟังเสียงก็รู้แล้วนะครับ คันนี้เดิมๆบางๆน่ะสำหรับภายในเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ที่ปรับกระจกจะเป็นลาย Kevlar นะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังปัก TRD ให้เรียบร้อยนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้ามีครบแล้วก็เป็นพวงมาลัย เย็บ หนังแดงเป็น <laughs> เย็บด้ายแดงหนังรูให้เรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทมีสองชุดเหมือนเดิมอ่ามีสองชุดเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้เดี๋ยวเราติดเครื่องกันก่อนนะ นะครับเครื่องก็ติดตามภาษา Fortuner เลยเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็นี่เลยมีระบบ Cruise Control ไฟหน้า multifunction พวงมาลัยมีให้ครบนะฮะ โอเคเลยมาปึ๊บ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel นะครับแล้วก็เกียร์ขับเคลื่อนด้วยอัตโนมัตินะครับแล้วก็เป็น โฟร์ wheel full time สำหรับ แอร์เป็น แอร์ดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมคือเป็นระบบจอ Android ให้เรียบร้อยมีกล้องมองหลังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันเอ่อ Google Map YouTube อะไรพวกนี้ดูได้เลยนะ Netflix อะไรพวกนี้นะต่อเอ่อ Wi-Fi Hotspot ดูเอานะครับแล้วก็คู่มือ Book Service อะไรครบนะครับกุญแจมีอีกชุดนะเป็นสำรองครบสองชุดเลยนะครับอยู่ที่รถลูกหนึ่งนะครับผมรถสวยสำหรับคันนี้รถแบบดีใช้รักษาไม่ไม่โทรมนะครับรถใช้ภายในบ้านไม่ลุยเอ่อแบบหนักๆมาก่อนนะรถคันนี้ไม่ไม่ได้เป็นสไตล์นั้นนะครับแล้วก็รถอ่ะเล่มทะเบียนผมมีให้เหมือนเดิม วันนี้ร้อนกันนิดนึงนะฮะ ก็รถเล่มเดิมนะมือเดียวป้ายแดงนะครับอยู่จังหวัดกรุงเทพปทุมธานีแค่นี้เอง นะครับเดี๋ยวปิดปิดอันนี้ไว้หน่อยนะครับอ่ามือเดียวป้ายแดงนะ นะครับมือเดียวป้ายแดงเลยผ่อนไฟแนนซ์หมดนะครับแค่นั้นจบเลย สิบสองจุดสิบสาม นะครับแล้วก็ ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนเครื่องอะไรนะเล่มเดิมๆอย่างนี้รถบ้านแท้ไม่ใช่รถประมูลนะครับรถคันนี้ผมซื้อจากจากลูกค้าที่บ้านเลยไม่ใช่รถประมูลนะครับ อ่าภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับภาษีเป็นปีหกเก้าปีหน้านะนะครับก็มือเดียวป้ายแดงสวยทั้งรถสวยทั้งเล่มเหมือนเดิมไปรถมือเดียวป้ายแดงกุญแจมีครบนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บเอกสารกันตรงนี้ก่อนนะครับส่วนเบาะภายในสวยนะครับก็ฟอกทำความสะอาดมาเรียบร้อยพอสมควรนะครับผ้าหลังคาโอเคเรียบร้อยดีนะครับเบาะปัก TRD สำหรับคันนี้เลขไมล์เพียง สองแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลต้องบอกงี้นะครับรถเลขไมล์น้อยนะสำหรับคันนี้รถเลขไมล์ไม่เยอะนะครับก็เอางี้ละกันถึงขั้นตอนนี้แล้วลูกค้าบอกเออไมล์เท่าไหร่ สองแสน กว่าอย่างถ้าเป็นบางท่านผู้ใหญ่บางท่านก็จะเข้าใจดีว่าเออรถปี สิบสอง สิบสาม ก็วิ่งกันประมาณนี้คันนี้เขาวิ่งตกปีละ สองหมื่น โล สองหมื่น โลก็ ตกวันละหกสิบโลไปทำงานสามสิบโลกับสามสิบโลก็เท่ากับวันละหกสิบโลเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย โลเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย โลอันนี้คือแค่ไปกลับทำงานยังไม่รวมเสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดที่วิ่งกัน เจ็ดแปดร้อย โลหรือวิ่งกัน สามสี่ร้อย โลพัทยาก็สามร้อย โลแล้วนะครับอย่างขึ้นเหนือก็ต้องมีพันกว่าโลนะครับคันนี้แค่ไปกลับแค่วิ่งธุระแค่นั้นไปกลับทำงานเช้าเย็นแค่นั้นนะครับถือว่าเป็นไมล์มาตรฐานคันนี้วิ่งน้อยนะนะครับถือว่าวิ่งน้อยหรือวิ่งวิ่งตามเกณฑ์เลยนะครับแล้วรถเรามีประวัติเช็คศูนย์ด้วยแล้วก็เครื่องยนต์ของ Fortuner หนึ่ง เค ดี หรือ สอง เค ดี ตัวนี้เขาวิ่งกันต้องบอกว่า สาม สี่แสนห้าแสนโลนะในกลุ่ม Fortuner นี่เขาอวดเลขไมล์เยอะกันนะครับในกลุ่ม Fortuner เขาอวดเลขไมล์เยอะกันแต่ถ้าเลขไมล์นี้ถือว่าเป็นเลขไมล์มาตรฐานเลยหรือต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยถือว่าน้อยนะครับหนึ่งที่สำคัญหนึ่งไมล์แท้สองรถเช็คศูนย์ service ตามระบบหมดเลยนะครับอย่างเรื่องระบบแอร์เนี่ยคันนี้ service แล้วนะครับ service เรียบร้อยมีบิลให้เรียบร้อยสายพาน timing อ่ามาบอกงี้ก่อนสายพาน timing เปลี่ยนแล้วนะครับอย่างรถเลขไมล์อย่างเงี้ยเปลี่ยนสายพาน timing แล้วนะครับรอบต่อไปก็จะมีข้อมูลหรือว่ามีประวัติอยู่นะครับอย่างบางคันเลขไมล์ไม่ตรงกับสายพาน timing ลูกค้าซื้อไปเอ้ยไมล์ไม่ตรงเราไม่ทราบพอสายพาน timing ขาดเสียตังค์นะผมบอกก่อนนะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยว detail ตรงนี้ยกหูโทรคุยเดี๋ยวผมให้คำปรึกษานะครับเรามาดู detail รถคันนี้ก่อนสีเดิมทั้งลำนะคันนี้ body สวยๆสีเดิมทั้งลำเลยอะ มาดูข้างหลังกันต่อ <coughs> นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับเบาะข้างหลังสวยงามเหมือนเดิมมาดูตรงนี้เลย อ่าผมให้ดูพรมรอบคันเบาะสวยแผงประตูสวยนะครับไม่มีรอยนะไม่มีเลอะไม่เคยลุยดินแดงนะครับเป็นรถวิ่งกรุงเทพเลยนะครับ อ่าเบาะ ประมาณนี้แอร์หลังคามีอยู่แล้วถ้าถ้าเป็นตัว Fortuner Champ จะมีแอร์หลังคาให้อยู่แล้วนะครับเบาะก็พับประมาณนี้ นะครับอ่า อ่าประมาณนี้ปึ๊บอ่า มันเอนนอนอย่างนี้ได้นะนะครับหรือว่าจะจะจะพับไปก็ตีลังกาไปอย่างนี้ได้อ่า ยกตรงนี้ปึ๊บโอเค ก็ขึ้นไปนั่งข้างหลังได้นะครับแอร์เพดานมีให้เรียบร้อย อ่าประมาณนี้ นะครับเบาะข้างหลังนี่เดิมๆนะแทบจะไม่มีรอยนั่งนะครับเพราะว่าจะเป็นรอยพับเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าถ้าพับเป็นรอยอย่างเงี้ยแปลว่าเบาะหลังไม่มีคนนั่งผ้าหลังคาสะอาดแล้วก็แบ็คไลท์ซ้ายขวาเนี่ยครับลูกค้าสังเกตดูว่าจะไม่มีรอยนะครับผ้าหลังคาเดิมนะครับเจ้าของรถเดิมไม่ได้สูบบุหรี่ขับรถนะเจ้าของเดิมก็เป็นคู่สามีภรรยานะครับก็ใช้รถค่อนข้างที่จะรักษานะครับอันนี้เบาะเดิมๆพรมอะไรเงี้ยสะอาดนะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วเพราะว่า รถ Fortuner ที่ใส่พรมแบบนี้ผมบอกว่าพรมข้างล่างมันจะสะอาดดูหัวน็อตอ่ะดูดูตามนี้ก็ได้ครับ ดูตามจุดซ่อนเร้นต่างๆว่าจะไม่มีสนิมหรือฝุ่นหรือดินแดงนะผมอยากให้ลูกค้าโฟกัสตรงนี้ไอ้ผิวๆพวกนี้ก็ทำความสะอาดได้แหละแต่ไอ้ตรงนี้คือจุดซ่อนเร้นเนี่ยผมอยากให้ดูความสวยความสดของรถนะครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะครับส่วนด้านหลังเหมือนเดิมครับโลโก้เรามีให้ครบนะครับมีระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ดี Sportivo นี่ติ๊กเกอร์ไอ้โลโก้เดิมโรงงานนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะครับเป็น โฟร์ Wheel Full Time เหมือนเดิม นะครับคิ้วคาดเป็นโลโก้ Fortuner สวยเลยแล้วก็นี่นะครับน็อตข้างหลังไม่มีขยับนะฝาท้ายไม่เสียนะเปิดขึ้นดีดได้เลยนะ น็อตซ้ายขวาเดิม ไม่ขยับนะครับแล้วก็ เมคอาร์คตะเข็บเดิมเนี่ยครับ ดูรอยต่อสีตรงนี้นะฮะ เดิม นะครับเนี่ยผมจะให้ดูรอยต่อว่าเออรถเขาไม่เคยผ่านการเก็บสีเลยคันนี้สีเดิมทั้งลำเลย นะครับนี่สติกเกอร์รองลูกยางฝากระโปรง มาเดี๋ยวดู ทางด้านนี้ต่อ ลูกยางเดิมนะครับ เนี่ย แล้วก็ดูรอยต่อ คันนี้สีเดิม บอดี้สีเดิมทั้งลำครับผมบอกก่อนเจ้าของดูแลดีมากๆนะเนี่ย ไม่ไม่มีรอยต่อเลยนะครับ อ่าอ่ะมาตรงนี้พับกันอย่างนี้นะครับตรงนี้ พับอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าปุ๊บ แค่นี้เองแล้วก็แขวนจบเลย นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปแขวนให้ อึ๊บ โอเคมันก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่า ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่นี่นะครับ
ได้สองข้างไหม
อ๋อสองข้างอ๋อได้นะสองข้างได้ อ่าพับอย่างนี้ก่อน อึ๊บ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้พับลงอย่างนี้นะ นะครับอันนี้พับลงอย่างนี้ นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนจุดสำคัญนะครับ รถวิ่งลุยไม่วิ่งลุยผมอยากให้ดูจุดซ่อนเร้น ไม่มีฝุ่นไม่มีดินแดงไม่มีสนิมเครื่องมือเดิมๆไม่ คือจะแกะไม่แกะไม่รู้แต่คือโอเคนะไม่เยินไม่โทรม นะครับรถใช้งานแบบ ดูแลดีเอาง่ายๆรถใช้ไม่หนัก นะครับแล้วก็ ให้ดูแบ็คไลท์ต่างๆผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับตรงผิวพวกนี้ อยากให้ดูตรงผิวพวกนี้อ่ะดูข้างนู้นด้วย ที่ผมให้ดูตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอย่างบางท่านใช้ Fortuner ใช่ไหมครับแล้วก็บางทีเขาแขวนเบาะแล้วแถวสามไม่ได้นั่งแต่เขาใช้ขนของหนักเนี้ยบางทีไปทริปหรือขนของวางกล่องวางอะไรตรงนี้เป็นรอยหมดนะ ต้องบอกเลยแต่ผมผมเชื่อว่าลูกค้าที่จะซื้อรถ Toyota Fortuner คันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามีประสบการณ์ดูรถอยู่แล้วว่าเนี่ยไอแผ่นแบกไลท์พวกเนี้ย คือจุดขายหมดนะถามว่าเบิกใหม่ได้ไหมก็เบิกได้แหละแต่ก็อันนี้มันของเดิมไงลูกค้าใช้รถรักษานะครับ อ่ะ คิ้วต่างๆชุดรอยต่อสเกิร์ตสวยหมด นะครับไม่เยินไม่เพเยอนะเพราะว่ารถคันนี้มันสีเดิมนะคันนี้สีเดิมทั้งลำเลยอ่ะไม่ได้เก็บสี นะครับก็เนี่ยจับรอยสันรอยเงี้ย ไม่มีรอยละอองพ่น นะครับผมจะจับ รถสีเดิมทั้งลำครับ บอดี้สวยๆ น็อตไม่ขยับเรื่องชนไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับพอรถมันสีเดิมเลย นะครับคัสซีสวย อ่าดูคัสซี ไม่สนิมไม่น้ำเค็มนะ นะครับ ยางเป็นยาง Toyo นะครับใหม่สี่เส้นเนาะดอกยางหนาๆเลย นะครับประมาณนี้แผงประตูนี้สวยหมด เคปล่าสวย มาดูทางด้านนี้ต่อ อ่ะ <coughs> น็อตประตูเดิม ไม่มีถอด นะครับตะคงตะเข็บมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับส่วนลูกค้าบอกว่าอยากให้ดึงไอ้อะไรนะ ไอ้ยางขอบประตูเนี่ยผมบอกว่าเอาดึงแค่นี้ก็พอครับเดี๋ยวถ้าลูกค้ามารับรถอะครับผมขออนุญาตให้ลูกค้ามาดึงด้วยตาตัวเองเลยนะครับมาตรวจเช็คได้แต่ถ้าผมดึงดึงรอบคันเนี่ยยางยางมันจะยืดนะครับยางมันจะยืดนิดนึงนะครับนี่อ่ะผมให้ดูนี่ มือเปิดโครเมียมนะ เห็นไหมว่าไม่มีรอยต่อสีไม่เก็บสีนะครับเห็นไหม เนี่ยเราดูจุดซ่อนเร้นต่างๆว่าเฮ้ยถ้ารถเก็บสีเนี่ยมันจะมีรอยต่อแล้วเขาจะมาแปะกระดาษกาวบริเวณนี้ นะครับนี่สีเดิมๆนะ หลังคาเดิมๆนะครับ อ่าประมาณนี้เลย คิ้วขอบสวยหมด ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันดีกว่า โอเค มาเดี๋ยวผมปิดประตูแล้วเดี๋ยวลูกค้าชมรอบคันกันนะครับ น็อตไม่ขยับสีเดิมทั้งลำไม่เคยเคลียร์สีสักชิ้นนะครับบอดี้ไม่เคยแตะสีสักชิ้นเลยนะที่ที่ผมดูเนี่ยบอดี้ เนี่ยครับ ไม่เคยเคลียร์สีเลยรอยต่อ ถ้าผมดูไม่ไม่แบบไม่ไม่พลาดหรืออะไรนะเนี่ย ผมดูได้เลยว่ามัน สีเดิมทั้งลำเลยครับมันไม่มีรอยต่อ นะครับใช้เครื่องวัดสีดูแล้วก็มันก็ผ่านเลยนะสีมัน เดิมทั้งคันเลย นะครับประมาณนี้ มา รถสัตว์ทรงทรงสวย ทรงประมาณนี้เลย นะ อ่า มาเดี๋ยวไล่ไล่ดูรอบคันกัน นะครับโลโก้ไฟตัดหมอกไฟหน้า กระจัง หูกระจกแก้มข้างอะไรมีครบ นะครับ ประมาณนี้ล้อสวย ยังไม่ปัดสวยหมดนะครับแล้วต้องบอกว่า บางคนบอกอ่าแก้มกับกันชนคนละสีเป็นเรื่องปกติของ Fortuner นะครับเป็นเรื่องปกติของ Fortuner นะครับสีขาวมุกจะไม่เท่ากันนะครับออกเดิมโรงงานยังไงไม่เท่ากันผมมีตัวอย่างนะไปดูหน้าเพจผมก็ได้นะครับรถที่ออกป้ายแดงมารับรถวันแรกสีไม่เท่ากันนะทุกคันเลยนะครับอ่ะมาประมาณนี้ อ่า ชุดแต่ง TRD ต่างๆเดิมหมดเลยนะ เพจเดิมเพจเพจอย่างนี้ยังมีอยู่ไม่เคยแกะไปทำสีถ้าแกะไปทำสีมันจะ มีมีรอยแบบขอบขอบสีเขา นะครับ มา จกเดิม รถมีเสน่ห์ครับสำหรับรถคันนี้ผมมองว่ามีเสน่ห์นะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกับเจ้าตัว Toyota Fortuner สามพัน โฟร์ Wheel Full Time กันเลยครับว่าขับเป็นยังไงบ้างไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับในรถเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็น สามพัน โฟร์ Wheel ที อาร์ ดี Full Time นะครับ เป็นอ่า สามพัน โฟร์ Wheel Full Time เป็น ที อาร์ ดี แท้นะครับ ก็คันนี้มือเดียวป้ายแดงรถสวยๆเลยนะครับ ก็ออปชันประมาณนี้นะครับ โฟร์ Wheel จอ Android มีครบภายในสวยสะอาด แต่สำคัญเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันดีกว่านะครับ ว่าขับขี่เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ไปง่ายๆสำหรับ Toyota อึดถึกทน ใช้คำนี้ได้เหมือนเดิมอึดถึกทนนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ระบบ Cruise Control Multi Function มีครบแล้วก็ โฟร์ Wheel นะครับ มีครบเหมือนเดิมนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน นะครับ อันนี้ใส่ขับสี่ได้นะ ใส่ขับสี่ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลย อ่า ประมาณนี้ สบายสบาย อ่า ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราทดลองขับขี่กันในซอยก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันที่บนถนนใหญ่นะครับ ให้ดูว่าศูนย์เสริญขับขี่เป็นไงอัตราเร่งโอเคไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทดลองอ่าระบบ โฟร์ Wheel Drive กันนะครับ แต่เบื้องต้นคันนี้เป็น Full Time นะ แต่ก็ใส่เกียร์เข้าเกียร์อย่างเงี้ยได้ปกติเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า สบายเลยปึ๊บ สำหรับรุ่นนี้ลักษณะภายในคือจุดขายนะครับ ก็อย่างพวงมาลัยเนี่ยเขาจะสวยจะเป็นลาย Kevlar นะครับ ครอบเกียร์จะเป็น Kevlar อันนี้ไม่ได้แต่งแต่งเพิ่มนะ อันนี้แต่งจากโรงงานนะครับ เป็นออปชันมาตรฐานสำหรับ ที อาร์ ดี เลยนะก็จะมีอ่าเป็น Kevlar แล้วก็พรมพื้น พรมพื้นนะครับจะเป็นสีดำนะ พรมพื้นสำหรับ ที อาร์ ดี จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวชุดสปริงจะรถจะเตี้ยนิดนึงนะครับ จากโรงงานจะเป็นสปริง ที อาร์ ดี รถจะเตี้ยกว่าตัว V นะครับ ก็ทำให้การขับขี่ก็ firm ขึ้น สนุกขึ้น เกาะถนนขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะเอ่อออกห้างป้ายแดงมันหนึ่งล้านห้าแสนกว่านะครับหนึ่งล้านห้าแสนกว่า วันนี้มันเหลือไม่ถึงครึ่งนะ วันนี้ผมขายอยู่ประมาณ ห้าแสนปลายๆนะครับ ประมาณ ห้าเจ็ดเก้า ประมาณนี้แต่รายละเอียดผมอยากให้ลูกค้าดูอัปเดตที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับ ดูอัปเดตอ่าหน้าหน้าเพจจะมีราคารายละเอียดปีรูปรถประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูปนะ เดี๋ยวดูกัน แต่เดี๋ยวตอนนี้เรามาทดลองขับกันก่อนนะครับไป อ่า ประมาณนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับสำหรับอัตโนมัติ ที อาร์ ดี ตัวนี้ จะให้เป็นห้า speed แล้ววิธีดูห้า speed ดูไงนะครับ อันนี้มันเขียนว่า D D ขีดสี่หมายความว่าตบไปทางนี้เป็นสี่ ถ้าผลักมาทางนี้คือวิ่งห้าเกียร์นะครับ แต่ถ้าบางรุ่นก็ยังเป็นสี่ speed อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นห้า speed แล้วนะนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็ปรับแสงได้นะครับ อันนี้ปรับแสงเพิ่มขึ้นแล้ว นะครับ เห็นไหมอ่าแสงจะสว่างมากขึ้น นะครับ ไฟหน้านะครับก็มีระบบไฟหน้าออโต้นะไฟหน้าออโต้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้เราปิดระบบออโต้ไว้นะครับ ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราถึงถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวเรา อ่าทดลองขับอัตราขับขี่กันนะครับ เป็นไงบ้าง อัตราเร่งกัน อึ๊บ ไปเลย สำหรับ Fortuner มันเป็นรถที่ทนอยู่แล้วเนาะเป็นเครื่องดีเซลเป็นตัวเดียวที่เครื่องแบบ ปัญหาไม่มี <laughs> น้อยมากเลยถ้ารถเช็คศูนย์นี่คือจบเลยครับ ไปเดี๋ยวลองขับกัน อ่ะไปเลย อ๋อโอเค นะครับศูนย์สบายเลย ศูนย์ตรงอยู่แล้วเพราะว่ารถเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าบอกว่าเอ๊ขับสี่เนี่ยใช้ตอนไหนขับสี่ใช้ได้ตลอดครับคือถ้าเนี่ยฝนครึ้มๆฝนตกลูกค้าเข้าได้เลยครับขับสี่เกาะถนนมากขึ้นแล้วคันนี้ขับสี่แล้วนะครับสบายเลยนะครับอันนี้คือถ้าลูกค้าปุ๊บลูกค้า เข้าได้เลยครับมีมีดีกว่าไม่มีเนาะมีดีกว่าไม่มีนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือขับสี่แล้วนะผมเข้าเกียร์แล้วขับสี่ไฟโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง four low กันนะครับ four low เดี๋ยวต้องจอดเข้านะครับตอนนี้เราขับใช้สี่ high ก่อน four high ไปก่อนนะครับมา อ่า four high ก็ขับใช้อัตราเร่งได้ปกติเลยนะครับก็ถ้าฝนตกลูกค้าใช้ได้เลยนะนะครับใช้ได้เลย เนี่ยรถมันก็จะขับ firm TRD เขาก็จะแบบ firm ประมาณเนี้ยขับง่าย นะ วิ่งร้อยกว่าสบายเลยปล่อยมือได้คืออย่างนี้ครับรถรถคันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาศูนย์เสริมมันตั้งมาใหม่หมดเรียบร้อยแล้วแหละ นะครับอ่า อ่าประมาณนี้ นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปลอง four low นะ อ่ะเดี๋ยวลองตรงนี้กันก่อน อ่ะเขาขับสองหมดขับสองก่อนแล้วนะนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลอง four กันดีกว่า เราลอง four กันดีกว่าขับ four เข้าปุ๊บอ่ะปุ๊บไฟโชว์นะครับพอถ้าปลดออกปุ๊บสักพักหนึ่งไฟดับก็คือขับสองอันนี้เราเข้าสับขับสี่แล้วเดี๋ยวถ้าเราเข้าจะเข้า four four low ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับเดี๋ยวมาตรงนี้ นะครับ เข้าเกียร์เดินหน้า นะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะเขาจะปิดลงนะพวก traction อะไรพวกนี้เขาจะไม่ให้ไม่ให้ใช้ละอันนี้จะเป็น four low ละนะครับมันก็จะปั่นหนักๆหน่อย นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูกัน เนี่ย นะครับ มารถมันก็จะตุยตะกุยอย่างนี้นะ อันนี้คือถ้าลูกค้าติดหล่มหนักๆอะไรอย่างเงี้ยหรือขึ้นทางชันๆเนี่ยคือหน้าหลังอ่ะเขาปั่นเท่ากันนะครับมันก็จะมีการแบ่งกำลังพลังมามามาปั่นล้อนะครับแต่อย่าใช้ในการขับขี่แบบความเร็วสูงนะใช้สำหรับ ติดขี้เลนขี้ดินหรือขึ้นเขาหนักๆจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมอันนี้คือ test ระบบให้ดูนะว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้คือมี วี เอส ซี ถ้าสมมุติเราเข้า โฟร์ โล เนี่ยระบบ traction เนี่ยเขาจะปิดหมดเลยจะไม่ให้ปิดปิดช่วยการช่วยเหลือต่างๆเลยคือจะให้ลุยอย่างเดียวเลยนะครับมาเดี๋ยววิธีใส่กลับก็คือเข้าเกียร์ว่างดึงกลับแล้วก็ดึงกลับตัวนี้ไฟดับลงถูกต้องไหมอ่ะอันนี้คือขับสองแล้วสังเกตผมเข้าเกียร์เนี่ยก็จะนิ่มแล้วเห็นไหมครับจะนิ่มแล้วปกติวิ่ง อ่าระบบสมบูรณ์สำหรับรถคันนี้ผมทำการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะเช็คพวกเซ็นเซอร์ โฟร์ wheel อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยนานๆใช้ทีผมบอกว่าใช้ไปเลยฝนตกลูกค้าใช้ไปเลยปุ๊บ เข้าไปเลยปุ๊บปุ๊บไปเลยเนี่ยปุ๊บเวลาใส่ปุ๊บมันจะได้ติดอย่างนี้ นะครับเวลาใส่ปุ๊บมันจะได้ติดอย่างนี้ไง อ่าเพราะว่าถ้านานๆใช้ทีเนี่ยเซ็นเซอร์เขาจะไม่ค่อยอ่านค่าแต่คันนี้ผมทำการ reset เซ็นเซอร์ทุกตัวใหม่กริบเลยนะครับแล้วก็ผมจะแนะนำเวลาลูกค้าซื้อรถรุ่นพวก โฟร์ wheel ไปนะบอกว่าพี่พี่ค้าฝนตกก็ใส่เลยนะอ่าใส่บ้างนะครับอ่ะดึงลงปุ๊บปิดปุ๊บไปเดี๋ยวไปกันต่อ เหมือนเดิมนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาผมรีวิวรถนะครับแล้วก็เวลาผมอ่าอธิบายรถเนี่ยผมรีวิวด้วยความจริงใจเลยนะครับตรงไปตรงมานะครับมาเดี๋ยวเราประมาณนี้ระบบ Cruise Control มีครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ล็อกได้ล็อกความเร็วได้ ประมาณนี้เหมือนเดิมครับสำหรับใครดู Toyota Fortuner ตัวนี้นะครับก็ฝากดูรถคันนี้นะครับเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจหนึ่งคันมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคันน็อตบอดี้ไม่มีขยับนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปเดิมโรงงานนะครับ รถประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับของผมอยู่ถนนรัตนทิเบศนะครับจังหวัดนนทบุรีติดสถานีรถไฟฟ้าไซม้าข้างหน้านี่คือสะพานพระนั่งเกล้านะครับแม่น้ำเจ้าพระยาหรือทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อหน้าเพจนะครับผมเป็นคนตอบมาเลยหน้าเพจเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับไม่ผมก็แฟนตอบนะครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็นรูปเพิ่มเติมคันนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูปคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วเพราะว่า detail รถคันนี้มันเยอะนิดนึงนะนะครับก็ฝากกดติดตามหน้าเพจดูรูปนิ่งได้ถ้าสนใจโทรเลยนะครับนะครับก็คันนี้ซื้อสดได้ไม่มีแว็กเจ็ตนะครับไม่ใช่รถประมูลจัดไฟแนนซ์ได้มีบริการหลายธนาคารนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรอื่นๆอีกมากมายยกหูโทรคุยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ